สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เจ๊แดงมารายงาน หวยสายทหารเนาะค่ะ แว่วๆมาแล้วค่ะ ว่ามาห้าได้อาทิตย์หนึงล่ะ เจ๊แดงบ่กล้านำเสนอ เพราะว่าไม่ใช่มาจากสายเจ๊แดงเนาะค่ะ ไม่ใช่มาโดยตรงเออได้มาจากน้องพลอย ตัวหนึ่งงวดนี้น้องพลอยยังบ่ทันได้ให้มาจากที่อื่นเจ๊แดงก็บ่นำบ่กล้านำเสนอแล้วยังไม่มันไม่ตรงประเด็น ยังไม่ตรงจุดเออ ถ้าเพราะว่าแต่ก่อนทำคลิปมาเจ๊แดงได้จากน้องพลอยคนเดียวเท่านั้น ถึงนำมาเว้าเนาะค่ะเนาะ แต่ทีนี้ของสายน้องพลอยยังไม่มาค่ะเนาะ ก็เลยเลยบ่กล้านำเสนอว่าจริงหรือปลอมจริงหรือเท็จเนาะค่ะเฮาเคยได้มาจากหม่องใดก็ต้องเอาจากหม่องนั้นเนาะค่ะรอๆแต่ว่าห้าน่ะมาเป็นอาทิตย์แล้วไม่กล้านำเสนอ มื้อนี้มาหนึ่งอีกค่ะมื้อนี้มาหนึ่งหนึ่งตัวเดียวอีก ลักษณะว่าน่าจะปลอมมาเดี๋ยวโทรถามน้องพลอยคือ มื้อนี้กับปากว่าเพิ่นสิบอกว่าจั่งใดสิได้มาหรือยังเนาะค่ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ขอบคุณขอบคุณทุกๆท่านทุกๆคอมเมนต์ค่ะ ที่อวยพรให้เดือนสกาวและครอบครัวของเราเนาะค่ะนะให้กำลังใจพวกเฮา ไอ้ครอบครัวเจ๊แดงทุกผู้ทุกคนก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ ที่ร่วมแสดงความยินดี ร่วมอวยพร ขอให้พรนั้นคืน ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขนะคะ มีความสุขมากๆในการคิดดีทำดีอ่าก็ขอตอบว่า แต่งงานเดือนสกาว ไม่ใช่รอบแรกค่ะ ลูกเดือนสกาวสามคนแล้ว โตเป็นสาวคนหนึ่งแล้ว แล้วอีกสองคนรอบ สามคนแล้วค่ะเดี๋ยวอายุเดือนสกาวก็ไม่ ก็ไม่น้อยไม่มากสามสิบสี่ปีเนาะ สามสิบสี่ส่วนเจ้าบ่าวเนี่ยก็ ถามหน้าละอ่อนได้อ่อนเด็กเด็กนะเพิ่นก็เด็กกว่าเจ๊แดงเอ้ยเพิ่นก็เด็กกว่าเดือนสกาวห้าปีหรือสี่หรือสามสี่ปีประมาณยี่สิบเก้านะคะประมาณนี่ล่ะยี่สิบเก้ากับสามสิบสามสามสิบสี่เนาะ ก็บ่ได้ห่างกันหลายนะเพิ่นอ่อนซื่อๆเพิ่นตัวน้อยซื่อๆเนาะค่ะเนาะ เขาก็อยู่นำกันก็เข้าใจกันไว้แต่ห่างสิบปียังอยู่นำกันเนาะค่ะชีวิตคนเราเริ่มต้นใหม่ได้เสมอเริ่มต้นได้ทุกเมื่อ หกสิบปีก็เริ่มต้นใหม่ได้ค่ะเจ็ดสิบปีเขาก็ยังแต่งงานกันอยู่นะคะบ้านเจ๊แดงก็หกสิบปีก็แต่งงานกันอยู่ค่ะ เนาะตอบบ่ต้องไปคอมเมนต์อิหยังมากมายอยากรู้เออ ถามมาค่ะแต่เจ๊แดงบ่มีเวลาตอบอ่านทุกคอมเมนต์ค่ะไม่ว่าของพหัสไม่ว่าของเดือนไม่ว่าของเจ๊แดงเจ๊แดงเข้าไปอ่านทุกคอมเมนต์นะคะอืมแต่เราไม่สามารถตอบทุกคนได้เวลามันน้อยค่ะท่านผู้ชมได้แต่กดหัวใจให้เนาะค่ะเนาะแล้วก็ ไอ้ แต่งกี่รอบไม่สำคัญเท่าจิตใจเริ่มต้นใหม่ตั้งตัวเป็นคนดี อยู่มันเป็นของคนคนสองคนแม่นี่ก็ความสุขของลูกลูกฮักไผก็คือ ให้เขาอยู่เอออย่าไปขัดใจเขา ขัดใจได้เป็นบางสิ่งขัดใจเขามันมันมันบ่ได้เลยค่ะไม่ได้เลยนะเออขัดใจไม่ได้เลยนะท่านผู้ชมเนาะเด็กสมัยนี้เขามีวิธีแนวคิดแล้วก็ทางเลือกของเขาเองใครไม่ดีเขาก็ตัดสินของเขาเองเจ๊แดงว่ามึงต้องป๋าต้องเลิกกับคนนี้เด้บ่ได้เว้าค่ะมึงต้องอย่าเอาคนนั้นคนนี้เด้ บ่ได้เว้าค่ะเว้าอยู่แต่เขาไม่ฟังก็ตามใจเขาลูกมีความสุขเราก็ดีใจด้วยลูกมีความทุกข์เราก็ทุกข์ด้วยเพราะฉะนั้นได้แต่ชี้แนะแนวทาง ชี้แนะแนวทางให้เขาดำเนินไปในทางจุดไหนจุดไหนแค่นั้นเองส่วนเขาจะมีจิตสำนึกได้แค่ไหนก็เป็นเรื่องของเขาแต่ว่าจิตสำนึกเนี่ย เจ๊แดงว่าจิตสำนึกเขาดีมากๆเดือนสกาวกับพหัสนะจิตสำนึกเขาดีมากๆเดือนสกาวนะจิตสำนึกดีกว่า <laughs> ไว้ ดีว่าดีดีกว่าเจ๊แดงค่ะแต่เขาเป็นคนพูดอย่างนั้นเนาะ ในในในความคิดลึกๆเขา เจ๊แดงว่ายอมรับว่าเขามีความคิดดีกว่าเจ๊แดงเจ๊แดงยังบ่ได้ดียังบ่ดี ถึงถึงจะพูดถึงเจ๊แดงจะพูดไม่ดีจะพูดดีแต่ว่าความคิดยังบ่ดีเท่าเดือนสกาวนะในในในเรื่องการดำเนินชีวิตแล้วก็คิดดีกับคนอื่นนะอันนี้ยังคิดดีกับคนอื่นเดือนสกาวยังเหนือเจ๊แดงเจ๊แดงบอกไว้ว่าว่าม่วนมองคนในแง่ดีซื่อ แต่ถ้าผู้ใดร้ายมากถ้านั่นก็ คือกันนะคะท่านผู้ชมเนาะเพราะมันมันจริตของใครของมันเนาะเดือนสกาวเพิ่นก็โพ่งๆเป็นคนตรง ตรงค่ะเป็นคนตรง เจ๊แดงก็สิอ้อมค้อมอ่ะอ้อมค้อมไม่หักหาน้ำใจคนก็เดือนเจ๊เดือนสกาวเนี่ยแต่ว่าเขาคิดถูกมากๆเลยอ่ะ เออกับแฟนเขาดีก็ดีไปแต่ว่าเขาก็ดีทุกคนนะแต่ว่าเขาก็ดีค่ะดีดีเหล้าไม่กินบุหรี่ไม่สูบก็นิดหน่อยส่วนมากจะไม่กินอ่ะเออคือเขาฟังความเฮาก็ว่าดีแล้วนะอ่าเขาฟังความเฮาก็ว่าดีแล้วเขาตามใจเราก็ว่าดีแล้วนะแฟนนะถ้าไปขัดใจกันทะเลาะกันนี่ก็ยากอีกแหละเขาจะตัดสินใจของเขาเองเขาจะเลิกเขาจะ ห่างกันก็ได้เนาะเขาจะเลิกเขาจะทิ้งกันเขาจะตัดสินใจเองเพราะเขาสองคนอยู่ด้วยอยู่ด้วยกันอย่างพหัสคือกัน เออ ตัดสินใจแล้วแม่เออ คิดดูให้ดีนะเออ ก็มีแค่นี้แหละฉันไม่ได้อยู่กับเธอแม่ไม่ได้อยู่กับสูสองคนสูอยู่น้ำกันสองคนคิด ถ้าสุขก็อยู่ด้วยกันถ้าทุกข์ก็แล้วแต่ไม่บังคับใจใครเออแม่ก็พยายามโน้มน้าวให้คิดลึกๆคิดทวนๆแค่นี้ล่ะเออมันเป็นเรื่องของคนสองคนที่จะอยู่ด้วยกันไม่มีใครผิดใครถูกนะคะเนาะ พี่เด่นก็ขอเว้าแทนที่เพิ่นมาคอมเมนต์นั่นนั่นแล้วว่าคิดต่างนะคะนะส่วนมากก็ให้กำลังใจกันทุกคนนะคะก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณมากๆเลยสั่งซื้อครีมกันได้เหมือนเดิมกาแฟเหมือนเดิมค่ะท่านผู้ชมนะ ไปฟังชัดๆนำกัน ว่าเพิ่นของปลอมหรือของแท้เนาะค่ะ มันอาจจะแท้มาจากที่อื่นก็ได้ไม่ใช่สายเราเนาะค่ะเนาะไปฟังคักๆนำกันว่าเพิ่นสิได้มื้อใดค่ะสายทหารเนาะ
ไอ้ที่มานี่มันเป็นเป็นอีกกลุ่มกลุ่มหนึ่งที่ที่น้องเขานำเพิ่นคือกัน
อืม เดี๋ยวนี้มามาหามาแตะโดนหลายมื้อละบ่กล้านำเสนอเพราะว่าเฮาก็บ่ได้มาโดยตรงจากนี้เนาะ
ค่ะ แม่น แม่น แม่นอันอันนั่นแหละมันคนละคนคนละกลุ่มกับที่ว่าเอ่อกลุ่มโดยตรงนี่ เพิ่นบ่ทันได้ปล่อยแต่ว่าเอ่อกลุ่มทางนั้นเขาได้จักได้มาแต่ไสบ่รู้เขาเพิ่นมาลงในกลุ่มเพิ่นที่นี่น้องก็อยู่ในกลุ่มนั้นนะ
ค่ะ เนาะ เฮ็ด
น้องก็เลยเห็นก็เลยส่งให้เบิ่งหานั่น
จักสิของแท้หรือของเลียนแบบเนาะหามาแต่โดนน่ะเนาะเขาเจ้าก็ถาม
แม่น แม่นมาตั้งแต่เออมาตั้งแต่วันที่วันจันทร์หรือว่าวันอังคารบ่รู้เนาะ
แต่เก่ามันคือมาเหรอฮะแต่เก่างวดก่อนมาแต่วันที่ยี่สิบเนาะกับยี่สิบห้าเนาะ
จำบ่ได้ มันน้องมันน้องถาถามเพิ่นแล้วแต่ว่าเพิ่นว่าอั่น มันมันเลียนแบบกันมาหลายแต่ว่าจักเขาได้เลขมาจากหม้องใดบ่รู้ ก็เลยบ่ทันปล่อยเพิ่นว่าจั่งซี้นะบัดนี้ที่นี่อ่ากลุ่มที่ของน้องอันที่เพิ่นเคยให้มานั่นเพิ่นก็เลยว่าเพิ่นสิบ่เอาอ่าแผ่นสีแดงเพิ่นสิเอาเป็นลายทหารเป็นรูปแนวแบบใหม่
อืม อืม
แต่ว่าเพิ่นบ่ทันลงเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม
สันบ่สันบ่สเอ่อวันที่สิบห้ากับวันที่สิบหกบ่เลยเที่ยงเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ
งวดก่อนมันมาลายสีแดงกับลายทหารมาก็มานำกันเนาะศูนย์เนาะวิ่งศูนย์คือของเพิ่นออกมา
จ้า อันจ้า อันไอ้ลายทหารนั่นมันมันมันเป็นนี่ล่ะเพิ่นก็เลยบอกมาว่าคือสิเริ่มวันที่อ่าของงวดนี้ล่ะ เป็นเป็นในรูปแบบลายทหารเพิ่นว่าจั่งซี้เพิ่นสิบ่เอาพื้นสีแดงเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม อืม ปานใดเพิ่นสิปล่อยลงล่ะบัดนี้ปานใดเพิ่นสิปล่อยลง
เพราะว่าเวลา เพิ่นว่าวันที่สิบห้ากับวันที่สิบหกบ่เกินเที่ยงเพิ่นว่าจั่งซี้แหม
โอ้ยคือสิปล่อยช้าแท้เนาะบัดนี้สิปล่อยจักโตบัดนี้
เพิ่นนั่นแล้ว
คือคือสิปล่อยจักโตบัดนี้
ถ้าถ้าเบิ่งก่อนเพิ่นว่าจั่งซี้เพิ่นเว้าสองอย่างเพิ่นว่าถ้าเบิ่งก่อนเพิ่นว่าซั้นบ่วันที่สิบห้ากับวันที่สิบหกก่อนก่อนเที่ยงเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ
รอบก่อนนี่ของเพิ่นมีตัวใดสายของเฮา เฉพาะของเพิ่นนี่นี่
มีมีหมดซุโต
เฉพาะของเพิ่นนี่นี่
มีหมดซุโตอ๋ออัน มี มีมีมีสองโตมีมีหนึ่งกับศูนย์
มีหนึ่งกับศูนย์ แต่ว่าแปดมา
ศูนย์ที่ลายทหาร
แปดมีที่อื่นเนาะห้าก็มาจากที่อื่นเนาะ
อืม
แม่นบ่
จ้ะ
รอบแรกมาแปดเออ
แม่น
งวด
มันมาจากกลุ่มอื่นสองสองมันมีมันมาจากกลุ่มอื่นสองตัว
อืมเนาะ โอเคถ้าฟังเลขคุณยิ่งยงใส่เด้อเลขวิ่งเพิ่นน่ะเลขวิ่งคนยิ่งยงน่ะแน่นอน
ค่ะ ค่ะ
โอเคขอบคุณมากๆค่ะสำหรับแนวทาง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
จ้า
เอาค่ะท่านผู้ชม มา มาหนึ่งเนาะมื้อนี้มาหนึ่งงวดก่อนนี่สี่ห้าหกมื้อน่ะมาหาเจ๊แดงบ่กล้านำเสนอเพราะบ่ได้มาสายตรงจากอันไอ้น้องคนนี้เนาะบัดนี้ มื้อนี้ มาหนึ่งอีกค่ะท่านผู้ชม เจ๊แดงก็ยังบ่การันตีนะวันนี้มาหนึ่งเดี๋ยวเสียท่านผู้ชมเบิ่งนำกันพิจารณานำกัน ว่ามันแม่นแท้หรือบ่แท้แต่ว่า สายน้องคนนี้ที่เคยให้เจ๊แดงน่ะยังไม่มาสักตัว สงสัยมันดังหลายเพิ่นจะบ่ทันได้ปล่อยเนาะเดี๋ยวของปลอมของแท้ก็รอเบิ่งจากคนนี้ซะก่อนว่า อันอาจคนอื่นสิได้มาก็ได้ค่ะท่านผู้ชมอาจสิคนอื่นได้มาก็ได้หาสายสายหนึ่งน่ะเพราะเจ๊แดงเคยบอกว่าทหารมีสามสาย มีสามคนมีสามสายเนาะ ที่เขาเจ้าไปอีหยังก็บ่ฮู้นำเขาเจ้าละ มีสามสายที่จะได้ตัวเลขมา อาจสิเป็นสายใดสายหนึ่งก็ได้ห้าอาจจะเป็นสายหนึ่งก็ได้ หนึ่งอาจจะเป็นสายหนึ่งก็ได้เนาะค่ะเอาไปเบิ่งตัวเลขนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมวันนี้เนาะ นี่ค่ะท่านผู้ชม วิ่งห้า มาจากที่อื่นเนี่ย มันคือบ่แดงเนาะเบิ่งในนี่คือแดงแท้นะท่านผู้ชมนะ ค่ะ เออแดงแล้วบัดนี้สีแดงแจ่มเลยลายนี่ สายทหารงวดสิบหกมาหาสิบล้านหามาแน่นอน นี่ค่ะ โชคดีจงเป็นของท่านหามาโดดล่ะค่ะมาหลายมือมาเป็นอาทิตย์ละเด่นเจ้านี้ วันนี้มาใหม่ก็คือ นี่ค่ะมาสดๆใหม่ๆมามื้อนี้ค่ะ แต่ว่ามันมันผิดกันกับอันเก่านะ สายทหาร หนึ่งมาแน่สิบล้านเปอร์เซ็นต์ เออน่าจะเป็นของปลอมนะนี่นะ วิ่งหนึ่งตัวเดียวสิบล้านบาทโชคดีจงเป็นของท่าน บนเนียนเลยค่ะแม่นบ่ บนเนียนเลย ในเมื่ออันก่อนนี่ อันนี้ไม่เนาะ เพราะฉะนั้นก็ล่อเพิ่นล่อสายนี่เนาะค่ะสายน้องคนนี้เนาะ สายน้องพลอยคนนี้แหละค่ะ เนาะ เพิ่นมาเนี่ยเพิ่นอยู่ใน กลุ่มของทุกงวดเนาะค่ะเนาะ รอสักครู่นะคะรอรอก่อนเพิ่นได้มามื้อใดเพิ่นก็ให้เลยค่ะ แต่น่าจะทั้งนั้นบ่ทันปล่อยแต่ว่า ห้านี่ ห้านี่น่าจะน่าจะคือคือเนาะ อาจจะเป็นสายหนึ่งของเพิ่นก็ได้รับพิจารณาค่ะท่านผู้ชมเนาะเจ๊แดงว่าสิบ่นำเสนอดอกปานนี้ออกมาเยอะเสียเหลือเกินท่านผู้ชมก็ถามท่านผู้ชมก็สับสนเทอันไหน พอประมาณใดเนาะค่ะจะได้รับรู้ไว้พิจารณาสิหาว่าเจ๊แดงเฉย เฉยแล้วก็ทับสิทธิ์ตัวเองเนาะค่ะขอให้ท่านผู้ชมโชคดีค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ